ควายเล็มหญ้าอยู่แคมไฮ่แคมนาอยู่เนาะ อาจารย์บ้านสาวพอนเนาะพี่น้อง สาวพอนบ่าวแม็ก สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านโนนสว่าง เมืองอาดสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาเลาะเที่ยวชนบทลาว ทางเมืองอาดสะพังทอง แล้วก็ลัดไปเมืองอุทุมพรเนาะ สิไปทางบ้านดงใน ก็มาใช้เส้นทางนี้พี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อ อันนี้เป็นทางเข้าไปบ้านโพนผาง บ้านดัง หรือว่าเข้าไปทางบ้านสาวพรเนาะ สาวพรบ่าวแม็กนั่นล่ะ ติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะ ว่าจะเป็นอะไรพี่น้อง เส้นทางก็เป็นทางดินแดง บ่มีทางปูยางเนาะ ระยะนี้คือสิไปได้อยู่ เพราะว่าฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมาหลายวันแล้วพี่น้อง สิฮอด 10 กว่าวันแล้ว เฮ็ดให้แห้งแล้งคือยามแล้งนี่ แต่ว่าธรรมชาตินี่งามพี่น้องเบิ่ง ต้นไม้ ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ สวยสดงดงาม อยู่ข้างทางนี่เพิ่นปลูกกกไม้วิก หรือว่าไม้ยูคาลิปตัสเนาะ โอ้ กำลังใหญ่ ไม้เศรษฐกิจคือกันได้เนาะ ไม้ยูคาลิปตัส โอ้ มีบ้านคนพี่น้อง บ่แน่ใจว่าบ้านหยังนี่ หรือว่าบ้านโพนผางบ่ ยังบ่เห็นป้ายบ้าน งามอีหลีบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ติดทุ่งนาเลยเนาะ เฮือนซานบ้านซองของเพิ่นติดแคมนา เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งเนาะ งามหลายพี่น้อง บ้านหยังเนาะ ยังบ่เห็นป้ายเลยเนาะ เพิ่นยังเลี้ยงควายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ยังมีควายเล็มหญ้าอยู่ตามเดิ่นเฮือนเดิ่นบ้านเนาะ ปล่อยสะสาย ปล่อยทั่วทีปก็ได้เนาะ ย้านไปเข้าไฮ่เข้านาเพิ่น เพิ่นสิปรับใหม่ใส่โทษ บ้านสั่งเนาะ บ้านโพสีแก้ว โอ้ เมืองอาจสะพังทอง บ้านโพสีแก้วพี่น้อง ยังบ่แม่นบ้านโพนผางเทื่อ จากทางสามแยกมาหาบ้านโพนผาง 7 กิโลเมตร ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ 4 กิโลเมตรเนาะ บ้านโพสีแก้วกับบ้านใหญ่พอสมควรเนาะ น่าจะเป็นบ้านชนเผ่าลาวหรือว่าชนเผ่าผู้ไทยนี่ละ ว่าเพิ่นนับถือศาสนาพุทธ มีวัด เข้าไปในนี้ก็มีอีกบ้านหนึ่งเนาะ โอ้ สะออนวิวพี่น้องเอ้ย ชนบทลาว นี่ ยังมีควายเล็มหญ้าอยู่แคมไฮ่แคมนาอยู่เนาะ ทุ่งนาเพิ่นก็งามงาม เป็นตาออนซอนพี่น้อง นาก็บ่ได้ตึบเลย แต่ว่าบ่มีน้ำแล้ว ตอนนี้น้ำแห้ง โอ้ ย้านข้าวตายเด้พี่น้อง สบายดีเบ้ เอาขอถามแน่ ทางหน้านี่บ้านเลอ นาจาน อ๋อ อันนี้ฮอดทางเลข 10 บ่ทางนี่ ฮะ เอ้า มีฮอด เอ้า โอ้ เดี๋ยวบัดนี้ ไปถามข้างหน้าก่อนเนาะ ข้างหน้าเป็นบ้านนาจานว่าซั่น เอ้า บ่ฮอดทางเลข 10 เป็นจั่งใดสบายเนี่ย บ่ได้กลับทางเก่าแล้วบาดนี้ คือว่าจั่งซั่นเนาะ บ่ฮอดทางเลข 10 โอ้ มีขัวข้ามน้ำห้วย มีสองขัวพี่น้อง ขัวต่ำกับขัวสูงเนาะ น้ำท่วมเพิ่นก็สิไปใช้ขัวเทิง น้ำแห้งก็มาใช้ขัวลุ่มหรือว่าขัวจม ข้างหน้านี่คือบ้านนาจานว่าซั่น โอ้ น้ำหยังเนาะนี่ น้ำก็แห้งพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก บ้านนาจานว่าซั่น ตลาดนัดพร้อม บ้านนาจาน บ้านนาจาน บ้านสาวพอนเนาะพี่น้อง สาวพอนบ่าวแม็ก โอ้ บ้านใหญ่อีหลีบ้านนาจานนะ บ้านนาจาน เมืองอาดสะพังทอง บ้านใหญ่ขนาด นี่แหละบ้านสาวพอนบ่าวแม็กนะ แต่ว่านี่เด้เฮือนสาวพอนเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่แล้วเนาะ เพิ่นย้ายออกไปอยู่นอก ออกไปอยู่แคมทางใหญ่ บ้านนาจาน เมืองอาดสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขต ถือว่าบ้านใหญ่พอสมควรอยู่ ไปได้พี่น้อง ฮอดทางเลข 10 ทางเส้นนี้นะ ถามเขาเจ้าแล้ว บางคนก็ฮู้ บางคนก็บ่ฮู้ แบบนี้แหละพี่น้อง ผจญภัยไปเรื่อยๆ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ตามป่าตามดง
อ้ายนั่งซึมเศร้า อยู่ก้องเถียงนาเฮา ย้อนคิดฮอดเจ้า ที่จากบ้านไปทำงาน คิดฮอดตาหวาน ปานใดจะหวนคืนมา อ้ายรอคอยท่า จนว่าข้าวสุกเต็มนา ກ້ອງກົກດອກຈານ ບໍ່ມີນາງມານັ່ງຄືເກົ່າ ອ້າຍໄດ້ແຕ່ເສົ້າ ບໍ່ມີເຈົ້າມານັ່ງຄຽງກາຍ. ເມື່ອປີກາຍ ສອງເຮົາຍັງຫຍອກໃຍ ບໍ່ມີສາມໄຫວ ອ້າຍໝົດກຳລັງໃຈແລ້ວນາ. ຈົ່ງຄືນບ້ານເຮົາ ເຂົ້າສຸກເຫຼືອງເຕັມນາ ຂາດນ້ອງແກ້ວຕາ ມາກ່ຽວເຂົ້າຄຽງກາຍ ຄົງມີຄວາມໝາຍ ຫົວໃຈອ້າຍຄົງສຸກສັນ ໃນແຕ່ລະວັນ ບໍ່ເປັນອັນກິນອັນນອນ. ຫຼືນ້ອງມີໃໝ່ ຜູ້ບ່າວທີ່ຢູ່ເມືອງຫຼວງ ຫຼືມີຄົນຄວງ ຈຶ່ງບໍ່ຫວນຕາວມາ ຢູ່ເມືອງຫຼວງເມືອງຟ້າ ຮຸ່ງເຮືອງສີວິໄລ ນ້ອງຈຶ່ງຈາກໄປ ບໍ່ຢາກຫວນຄືນມາ. ບ້ານນາຍັງລໍຖ້າ ຈົ່ງກັບມາ ອ້າຍລໍທຸກວັນ. ຈົ່ງຄືນບ້ານເຮົາ ເຂົ້າສຸກເຫຼືອງເຕັມນາ ຂາດນ້ອງແກ້ວຕາ ມາກ່ຽວເຂົ້າຄຽງກາຍ ຄົງມີຄວາມໝາຍ ຫົວໃຈອ້າຍຄົງສຸກສັນ ໃນແຕ່ລະວັນ ບໍ່ເປັນອັນກິນອັນນອນ. ຈົ່ງຄືນບ້ານເຮົາ ເຂົ້າສຸກເຫຼືອງເຕັມນາ.
ຢູ່ເມືອງລາວຍັງມີສິ່ງສວຍງາມ ມີທຳມະຊາດ ພູຜາປ່າດົງ ເຄື່ອງປ່າຂອງດົງ ແລະ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ເປັນຂອງມີຄ່າ ບ່າວສອນຈະພາໄປເບິ່ງ.
Sorn On Tour ຊ່ອງຢູທູບສາຍເດີນທາງ ບໍ່ໃຫ້ທ່ານຜິດຫວັງ ກົດຕິดตาม ກົດກະດິ່ງໄວ້ ພາທ່ຽວຕະຫຼາດ ຂອງປ່າ ອາຫານລາວ
ພາເບິ່ງຜູ້ສາວຜູ້ບ່າວທົ່ວເມືອງລາວ. Sorn On Tour ຂໍວອນທ່ານໃຫ້ແຮງໃຈ ຊ່ວຍກົດໄລ ກົດຕິดตาม ແລະ ກົດແຊ ຈະບໍ່ລືມບຸນຄຸນທຸກທ່ານທີ່ຜ່ານມາ. ບ່າວສອນຂໍສັນຍາຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ທ່ານຜິດຫວັງ. ຂອບໃຈທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ໃຫ້ແຮງໃຈ ທ່ານທີ່ຢູ່ແດນໄກ ອາເມລິກາ ແລະ ຢູໂຣ ທັງລາວ ແລະ ໄທທີ່ຫ່ວງໃຍຕະຫຼອດມາ. ບ່າວສອນຂໍສັນຍາຈະພັດທະນາ ແລະ ສູ້ຕໍ່ໄປ.
Sorn On Tour ຊ່ອງຢູທູບສາຍເດີນທາງ ບໍ່ໃຫ້ທ່ານຜິດຫວັງ ກົດຕິดตาม ກົດກະດິ່ງໄວ້ ເຄີຍທ່ຽວຕະຫຼາດ ຂອງປ່າ ອາຫານລາວ ພາເບິ່ງຜູ້ສາວຜູ້ບ່າວທົ່ວເມືອງລາວ.
Sorn On Tour ຂໍວອນທ່ານໃຫ້ແຮງໃຈ ຊ່ວຍກົດ
ຖືວ່າສວຍງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານສາວພອນ ບ້ານນາຈານ ເມືອງອາດສະພັງທອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ມາຮອດນີ້ຂໍປິດຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ເດີ. ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ. ສະບາຍດີ.